แล้วอ่ะ ไอ้คนใจไอ้กาเตยไอ้ตุ๊ด ไอ้ไม่ตุปาบุรุษไอ้เปรต คนใจเราถ้าเป็นตุปาบุรุษก็ไม่ด่าโบยิงไอ้เด้อไอ้ว่าเด้อ แม่เอ้ยตัวเองอายุร้อยตายแล้วแต่พี่นุ้ยนา พี่นุ้ยตัวโยล้อพี่นา
นามิ เรือโป้งแบบนี้ บ้าคลั่น คนเราได้เมียทั้งทีไอ้ที่เคยได้จำ หลวงพ่วมยังไม่กับกูเอา เอาเออ แต่ตาได้กับน้องจ้านี่กูกลัวทีเดียวใช่เวลาจูบ กูมาปากกว้างๆกูว่าลูกเกาโก อยากออกกันลุยโอ้ ไอ้ใจไม่รู้นะใจว่าแลกกับมึง ฮะ
ชาวบ้านจันพอดีไม่ค่อยมีหนุนกับบ้านจัน หนุนน้อย ก็เลยตำม่อนไว้แรกว่าตาวิปอน
โอ้คนต่ำจะปอหนุนจะปอน้อยกันนี่นะ ร้อยตายทำงานอยู่น้อย
ทำงานอยู่โรงงานป้าหนังน้อย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับก็ทำไม่ใจมากก็ทำ ปีดนี่ครับ
ทำปีดหรือคนใจก็ทำประดิษฐ์
ว่าก็ไว้ปีด
มึงมาเข้าใจไหมมาอีดีปีก็แล้วไป ก็แล้วไปแล้วกู ได้เมียจังเตี้ยกว่าป้าไปดิ ใช่คนเรานะน้องนะน้องเจ้า
ค่ะ
ห้ามเว้ยพี่รักเตอร์รู้ไหมนี่ พี่รักเตอร์
ใครอะคะ
พี่เลย พี่เปรียบเสมือนลูกม่วงอ่อนหนึ่งลูกตีเวว่า ที่โรปุกเคยจะจุ่ม น้องเปรียบจะเหมือนปุกเคยกุ้งที่ห้องกลุ่น ลูกม่วงอ่อนลูกนี้พร้อมระเบิดที่จะจุ่มลงในเคยตื้อ เห็นไหมถ้าได้จุ่มเคยก็แล้ว ความรักเราเปรียบไปเหมือนลูกม่วงเบา น้อง
ค่ะ
เวลาน้องนอนว่ากำกำน้องเอากันไกลใจไต่มอนจัดเล็มนะ
ใช่ยา
ถึงน้องนอนรับเร็วกันเราจะไม่อ้างกันไกลว้าว โอ้ยมันติมวัวเลย มันกันไกลไปใจ รักจริงรู้ไหมเนี่ย
เหลือค่ะ
ครับพี่เจ้ารักไกลมันตื้อหรอ ไหนน้องนะ
ค่ะ
ไอ้หน่วยกำจีบอยู่ได้อยู่เหมือนปลีด
ให้ตายโอ้มันปื้อก่อนแล้วอ่ะ ไอ้คนใจไอ้กาเตยไอ้ตุ๊ด ไอ้ไม่ตุปาบุรุษไอ้เปรต คนใจเราถ้าเป็นตุปาบุรุษก็ไม่ด่าโบยิงไอ้เด้อไอ้ว่าเด้อ แม่เอ้ยตัวเองอายุร้อยตายแล้วแต่พี่นุ้ยนา พี่นุ้ยตัวโยล้อพี่นา
น้องรักพี่ไหม
รักค่ะ
จริงไหมน้อง
จริงนะ น้องไม่พูดเล่นนั่นพี่นุ้ยพี่นุ้ยอย่าออกน้องนะ
กูตบได้ใจบ่ โรปีเลย รักกันเอา รักเอาบ่ ได้กันจังกูรู้อยู่กันไตกูเราคือ
เศษมาได้คุณยิ่ง เอาแต่ตึงกูโยไม่ช่วยกันคนมันมึงไม่มีบุญได้ข้ามข้ากู
คือวิวยิ่งดา แม่เอ้ยพี่เอ้ยคนมันมึงกูเอาปัดได้ก็ได้กันหน้าตามันมึง
มึงไม่มีตังค์มึงเอากูไม่ได้
กูเอาได้
เอาไม่ได้
กูเอาได้
มึงเอาได้จริงเออมึงก็มาเอาตา
มึงไป ช่วยกูจูนแหม
ดูดิ เดี๋ยว ที่ซอยนี่ รำกับเราเราเนี่ย นะเปื่อนโกงตัวเอง นะ รำกับเพื่อนเราไอ้ไรว่ารำกับเพื่อนเราดี ปลื้มแล้วแกมาชวนให้ฉันรำแล้วตื่นแต่ต้นนี้ ฉันไม่รำฉันสำรวมจะไม่ใจบ้า ปลาได้แกเจอรำวงอย่าเล่นว่า เว้นเวลาไม่เคยรองจานาวันเตือนกุด อะไรแกเป็น ได้ยินโยนังรอง ได้ยินโย ดันละมาดันดีที่สามที่สี่ละปลุกจีมาดัน ดันละมาดันเกลียง เอาดันละมาดันเกลียงพ่อหลวงเนียงชีกลางวัน ตายพวกมันจักตีแล้ว ดูดูโกรธดูดูโกรธมันแรงก็ไปแล้ว คนเราแม่เอ้ยไปทำ ไปนักเลงแล้ว กูม